ผู้กำกับโฆษณา โพสต์อาลัยป้าเปิ้ลเจ้าแม่โฆษณา หลังเสียชีวิตจากโควิด-19 ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของป้าเปิ้ลนักแสดงภาพยนตร์ โฆษณา หลังมีรายงานว่าก่อนหน้านี้ พี่เปิ้ลเข้ารับการตรวจรอบแรก ไม่พบเชื้อ แต่มาพบเชื้อโควิดในครั้งที่ 2 อาการทรุดลงในเวลาแค่ 8 วัน ผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งได้โพสต์อาลัย แสดงความเสียใจว่า ใจหาย ฉับพลันเหลือเกิน เดือนที่แล้วยังถ่ายกับป้าเปิ้ลอยู่เลย ป้าเปิ้ลเล่นโฆษณามานานมาก ตั้งแต่สมัยเรายังเรียนอยู่มหาลัย จนมากำกับเองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแกบ่อยๆ ป้าเปิ้ลเป็นคนมีความตั้งใจดีมาก อยู่ในกองจะคอยถือบทท่องตลอด ขอให้ป้าเปิ้ลไปสู่ที่ดีๆครับ